คลิปนี้ครูจะพาพวกหลานไปแกมบ,บทฝึกหัดเป็นคำถามไทยบทของบทที่4ในวิชาฟิสิกส์ศาสตร์สั้นม .5 คข้อที่1ิบพนว่าวกลงล้อันหนึ่งเริ่มปีนจากภาวะพักหลังจากนั้น6วินาทีมันมีความวยมุม36มะเดียงตว,วินาทีจงคิดหลายขอกอความเล่งมุมของกงล้ขอใครภายในเวลาดังเกากลงล้ปีนได้จักหอ ก็เอาข้อมูลจากบทโจทย์ตัวนี้มาเขียนก่อนสิ่งที่หูเนาะ,ะที่เขาหูห้จากบดจทย์หู้หยางเพิว,าวา์ลว้าภายหลังนะจากนั้นหกวินาทีหมายความว่าที่ของเขาเท่ากับหกวินาทีนะความใบมุมของมันจะได้อย่36หกนะก็คือดับอยที่ตัวนี้เท่ากับ3 6มหรเดียง3 6มสิรดียงต่อวินาทีในเวลานี้และ w 0ของเฮาเท่ากับ0ในเวลานี ộ, ้ครัเพิ่นต้องการให้เฮา2หาหยังข้อกนะข้อกหาเอ็กซ์ลตัวนี้ว่าเท่ากับเท่าไร่ความเร็งมุมขอไข่นะแมນจํานวนหอก็คือ n ตัวนี้ว่าเท่ากับเท่าไรเวลานี้เฮาไปแก้นํากันเฮาไปสอกหานํากันแก้นํากันอ่าจากข้อกนะ เราต้องซาะหาเอชิลอนตัวนี้วัดเท่ากับเท่าไหรจากศูนย์นะเรามีสูตรคลิไลแล้วจากนั้นเรามีสูตรทคลายแมน W ัยูหอยทีตัวนี้เท่ากับ W บิยูหอยศูนย์บวกให้กับเอชิลอนทีคูณให้กับทีตัวนี้เวลานี้เขาก็ถอนออกมาเลยนะก็ถอนออกมากเขาสามารถเขียนพวกนี้นะไย,ยตัวนี้คำฝามันจากบวกมาเป็นลบเขาสามารถเขียนได้ว่า w ัยอยที่ตัวนี้ลบให้ w 0เท่าอกับเอสลอนคูณที่นะเวลานี้เราก็ใช้ละกันย้ายคําฝากจากคูณเป็นหารเขาก็ย้ายที่ตัวนี้มาเราก็สามารถเขียนได้ว่าเอสลอนของฮเท่ากับ w หบอยทีลบให้ w 0ทั้ทางมัดส่วนให้กับที่แทนค่าใช่เลยหลังจากนั้นเขาหูเลยเดมนบอแทนค่าเข้าไป ดับเบิลยูทีเท่ากับเท่าไรเนาะหรือวาโอเมก้า,อกาหอยที่ตัวนี้นความวายมุมตัวนี้เท่ากับ36 36ลบความไวายมุมทำอิเท่ากับ0นะเท่ากับ0ก็คือดับเบิลยูศูนย์ตัวนี้เท่ากับ0ส่วนให้กับเวลาก็คือที่ตัวนี้ที่ของหอาเท่ากับเท่าไรเท่ากับ6นะ3าหา 6. 6. ร6ก็6กหกาก็ไดอยู่หเนาะหน่ว,นวเป็นลาเดียง ต่อวินาทีกำลังสองต่อวินาทีกำลัง 2. สองสามารถเขียนได้ว่าคำตอบของข้อกออสลตนตัวนี้เท่ากับ6ลาเดียงนะต่อวินาทีกำลังสองอ่าอันนี้เป็นคำตอบของข้อกอข้อที่หนึ่งที่นต้องการให้เอ,อาซักหาส่วนข้อขอไข,อขนะ่เขนขาะไข่เวลานี้เหอออาบซักหาไข่ซักหาเอ็นตัวนี้เท่ากับเท่าไรหรือว่าจำนวนหอบของมันจากสายนะคำนิสูตรจาก ่าจากสูตรตัวนี้นี่ W, w 0, ที่บวกให้กับ W ศูนย์ทงมดคูณให้กับที่ส่วนให้กับสองเท่ากับสองปีเท่ากับสองเท่ากับสองปีเอ็นนะตัวนี้เท่ากับสองปีเอ็นเวลาที่เขาถอนค่าของเอง็นตัวนี้ออกมาเลยนะ ถอนค่าของ n เขาจะได้ไม่หยัางถ้าเขาถอนค่าของ n เขาก็ย้ายตัวนี้ออกมานะคูณตัวนี้ใส่ตัวนี้ตัวนี้คูณเวลานี้เขาก็สามารถเขียนได้ไว่า2คูณให้กับ2ปี n เท่ากับนะเท่ากับ w หอย t บวกให้กับ w _ 0ตัวนี้ทหมดคูณให้กับ t นะบ่ จากนั้นเขาก็ย้ายจากคูณตัวนี้มาเป็นหารนะเขาต้องการพีทึงเอ็ n ตัวเดียวก็ย้ายคูณนี้จากคูณมาเป็นหารเขาสามารถเขียนได้ว่า n ของเฮ่านี้เท่ากับเท่าไรเท่ากับ w หอยที่บวกให้กับ w ับศูนย์ทำมัดคูณที่ส่วนให้กับ C ีปเหมืนอนวเพราะว่า2คูณ2เป็น4นะซ p ปเวลานี้นะ ดับเบิลยูศูนย์ของเขาเท่ากับศูนย์ดังนั้นคูนทีเข้าไปแนะน่นอนมันก็ต้องเท่ากับศูนย์คือเก้าเนาะเท่ากับศูนย์คือเก้าดังนั้นเขาก็ยังเหลือเพียงแต่ดับเบิลยูทีตัวเดียวนี้เขาก็จะได้เป็นดับเบิลยูหอยทีตัวนีคนะ้คูณให้กับทีนะคูณให้กับทีส่วนให้กับซีีนะส่วนให้กับซีพีเขาสามารถเขียนเลยว่าเอ็นตัวนี้เท่ากับแทนค่าเข้าไปเลยเวลานี้ดับเบิลยูทีตัวนี้เท่ากับเท่าไรหอหอหาได้มาอยู่ข้างเถิงนี้แล้วเนาะ มันดำเนินอยูทีเท่ากับเท่ากับสามสบหกก็ได้อยู่36มสิบหคูณหทางมดส่วนให้กับ4ปีนะอ่ะจะเท่ากับเท่าไหร่เวลานี้เราคูณ36มคูณหเท่ากับ216ส่วนให้กับ4ปีนะเอา216ตัวนี้หาร4หาร4ี่นะหารให้สีก็ยังเหลืออยู่54ส่ส่วนให้กับปีนะส่วนให้กับปี ดังนั้นเราสามารถไปตอบพันวาค่าของ n ตัวนี้เท่ากับ54ส่วนให้กับปีนะหออ่านนี้เป็นคำตอบของขอขอ,ขอใครที่เพ่นต้องการให้หอซอกหาเนาะว่าจำนวนหอของมันเท่ากับ54ส่วนให้กับปีหอนะ